มีไม่น้อยด้วย ไปหาซื้อยารักษาโควิดจากออนไลน์ โอ้โหท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นกระทรวงสาธารณสุขเขาเตือนเลย ว่าอย่าซื้อยาเถื่อนพวกนี้มันอันตราย พบว่ามีการลอบขาย โมนูพิราเวีย ฟาวิพิราเวีย เรมดีซิเวีย อันนี้คือยารักษาโควิดตามแต่อาการ อาการมากอาการน้อยนะครับ หญิงตั้งครรภ์อายุเท่าไหร่ เขาจะมีรายละเอียดอยู่ ซึ่ง ยาเหล่านี้ท่านผู้ชมครับจริงๆแล้วเนี่ยคนที่จะสั่งเข้ามาเนี่ยมันต้องเป็นภาครัฐ เป็นกระทรวงสาธารณสุขเป็นโรงพยาบาล นะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆสั่งกันเข้ามาเอง โอ้โห ตอนนี้คนนะครับติดโควิดอ่ะสั่งเข้ามาแล้วบางคนเออก็ดีเหมือนกัน ซื้อตุนไว้เลย เดี๋ยวป่วยจะได้มียากินนี่ ไม่ได้นะท่านผู้ชมครับ เพราะยาเหล่านี้มันลักลอบนำเข้าโดยไม่ได้รับอนุญาต ไม่ผ่านออ ย. ไม่ผ่านการตรวจสอบคุณภาพและตรวจสอบความปลอดภัย ถามว่าเวลาเราไปทานอาหารเนี่ย ถ้าเกิดอาหารตัวนี้เราไม่มั่นใจเอ๊ะ มันสะอาดหรือเปล่ามันปลอดภัยหรือเปล่าอะไรต่างๆเนี่ย เรายังไม่ค่อยกล้าทานเลยทานไปแล้วก็ไม่รู้ส่งผลเสียหรือเปล่ากรณีอาหารนี่กรณียาเลยนะฮะก็คือป่วยอะ ติดโควิดแล้ว นะครับต้องได้รับยาไปซื้อยามาทานเองแถมเป็นยาที่ไม่ได้นำเข้า นะครับโดยถูกต้องเพราะยาที่ถูกต้องเหล่านี้ นะครับต้องแจกจ่ายผ่านคุณหมอผ่านโรงพยาบาลอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมีโทษฮะ คนซื้อไปทานเนี่ย นะก็อาจจะส่งผลเสียต่อร่างกาย ส่วนคนขายบางคนเออ คนอื่นก็ขายออนไลน์ก็เป็นช่องทางจะไปสั่งมามากเงี้ยท่านผู้ชมไม่ได้นะฮะมีความผิด ขายยาโดยไม่รับอนุญาตจำคุกห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ขายยาที่ไม่ขึ้นทะเบียนตำรับยาจำคุกสามปีปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทนี่ อย่าหาทำมาว่างั้นเถอะนะครับเตือน อย่าซื้อยารักษาโควิดทานเอง ป่วยโควิดเนี่ยท่านผู้ชมครับต้องให้แพทย์รักษาจ่ายยาโดยแพทย์ครับ